ทีนี้ท่านผู้ชมครับวันที่สี่สิงหาคมนี้ก็มีการวิเคราะห์กันเนี่ยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างคืออย่างแรกเลยก็คือต้องรอวันที่สามก่อนว่าศาลท่านจะวินิจฉัยยังไงเรื่องของข้อบังคับการประชุมข้อที่สี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับจะสามารถเสนอโหวตซ้ำได้หรือไม่มันยังเป็นประเด็นอีกนะถ้าสมมุติท่านศาลศาลท่านรับ แล้วบอกซ้ำได้ซึ่งแต่นักวิชาการหรือว่านักกฎหมายหลายท่านบอกว่าท่านก็คงไม่ข้ามหรอกระหว่างตุลาอำนาจตุลาการกับอำนาจนิติบัญญัติแต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมติเสนอซ้ำได้ยังมีคำถามอีกนะ
ค่ะ อืม
ก้าวไกลจะดึงกลับไปเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำจริงหรือเปล่ามันก็จะยิ่งเป็นเรื่องที่โอ้โหตลบอบอวนกันไปใหญ่
ที่จริงตอบแทนก้าวไกลเลยเสนอแน่ๆ
ฮะ อ่ะแต่
ถ้าเสนอซ้ำได้นะ
แต่แต่ก้าวไกลให้ไม้กับเพื่อไทยมาแล้วไงจะดึงไม้กลับไปเสนอใหม่อีกเหรอฮะ
ก็เขามีแคนดิเดตนายกคนเดียวคุณทิมพิธา
เออ เนี่ยถึงบอกว่าจะจะได้หรือไม่ได้มันก็ยังมีประเด็นอีกแล้วถ้าเกิดสมมติศาลท่านบอกเสนอซ้ำได้นะแล้วดึงกลับไปมันไม่ยิ่งร้าวใหญ่หรอก้าวไกลกับเพื่อไทย
ค่ะ ก็เหตุการณ์ในอดีตกับปัจจุบันไม่เหมือนกันเปลี่ยนได้ค่ะ
เปลี่ยนได้ทุกชั่วโมงใช่ไหม อ่ะศาลท่านว่ายังไงไม่ทราบนะครับแต่วันที่สี่เนี่ยมีข่าวว่าถ้าไม่รับศาลท่านไม่รับเนี่ยวันที่สี่ก็จะได้โหวตนายก
ค่ะ
คำถามต่อมาเพื่อไทยจะข้ามขั้วไหม
คือจำได้สัปดาห์ที่แล้วคุณรังสิมันต์โรมที่ให้สัมภาษณ์คำว่ารัฐบาลไฮบริดมาจากคุณรังสิมันต์โรมเลยนะ
เออ ฮะ อืม ฮะ
เขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่ข้ามขั้วแต่เป็นการผสมพันธุ์กันที่แบบไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในการเมืองไทยเลย
เออมันจะแต่ทุกอย่างมันก็เกิดได้กับการเมืองไทยในยุคนี้นะคุณมิวท่านผู้ชมฮะ
อืม
อ่ะแต่ถ้าเกิดจะเป็นแบบนี้อีกเขาก็บอกว่าถ้าจะข้ามจริงๆนะอะไรนะตั้งแต่เสื้อแดงพันธมิตรกปปสแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เป็นปรองดองที่ไม่รู้ว่าจะดองกันยังไงเนี่ยนะเพื่อไทยมีต้นทุนที่ต้องจ่ายฮะจะมีแรงกดดันจากมวลชนข้างนอกมาอีกเพราะเขาก็บอกว่าอยากได้แปดพรรคที่เซ็น เอ็ม โอ ยู สามร้อยสิบสอง เสียงไม่อยากให้ข้ามไปข้ามมาเนี่ยนะครับแล้วตอนนี้ก็บอกว่าอาการชุมนุมเนี่ยมันอาจจะนัดกันเป็นครั้งครั้งใช่ไหมแต่ถ้าเกิด มันข้ามจริงๆมันอาจจะมีการยกระดับไปที่แรงกว่านี้ต่อเนื่องกว่านี้หรือไม่ แล้วนะฮะการที่จะบอกว่าต้องรอวันที่สามถ้ามีมติออกมาเนี่ยบอกว่าการเสนอนายกครั้งที่สองเป็นการเสนอซ้ำถ้าออกมาแล้วมันจะมีผลต่อการที่เพื่อไทยจะส่งคนขึ้นไปอีกอย่างที่เราพูดกันนะตอนแรกคุณชูวิทย์บอกว่าถ้านะท่านผู้ชมบอกว่า
อืม ค่ะ
ข้อบังคับข้อที่สี่สิบเอ็ดการเสนอชื่อนายกบัญญัติส่งซ้ำไม่ได้คุณชูวิทย์บอกแบบนี้จะได้เห็นแคนดิเดตสูงวัยไปก่อนไปชิมลาง
ค่ะ
แต่ถ้าได้ไม่ได้ยังไงมันต้องจบฮะเพราะถ้าไม่จบเนี่ยมันจะวุ่นวายอีกก็อาจจะได้เห็นฮะการที่จะมาอีกท่านหนึ่งเป็นรอบสองอาจจะเป็นชื่อคุณเศรษฐาแต่ถ้าบอกว่าถ้าศาลท่านบอกอ๋อไม่ใช่ญัตติเสนอซ้ำได้แบบนี้โอ้โหทีเนี้ยมันไม่ใช่ว่าจะเสนอคุณเศรษฐามาเป็นคนแรกนะเหมือนที่คุณมิ้วบอกแหละมันอาจจะต้องกลับไปที่คุณพิธาหรือเปล่าเพราะก้าวไกลก็คงบอกว่าถ้าเสนอซ้ำได้แล้วทำไมก้าวไกลจะไม่เสนอซ้ำแต่ถ้าเป็นแบบนี้เพื่อไทยก็คงงงอีกอ้าวก็ส่งไม้ต่อมาแล้วอยู่ๆจะไปดึงไม้กลับเหรอ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะก็ต้องรอดูคุณผู้ชมคะแล้วก็เราย้ำกันมาตลอดว่า
ฮะ
ความชัดเจนทางการเมืองณตอนนี้ถ้าเอา timeline timing ที่ใกล้ที่สุดคือรอสามสิงหาคมวันเดียวเลยนะคะ
ครับว่าจะเป็นยังไง
ว่าศาลท่านจะออกมาทิศทางไหน ขณะเดียวกันถ้าไปถามฝากฝั่งโฆษกก้าวไกลคุณรังสิมันต์โรมเมื่อสักครู่พูดถึงเขาแล้วไปถามอีกสักรอบหน่อยยังมั่นอกมั่นใจไหมแปดพรรคเดิมนะคะยังจับมือกันแน่นไหมซึ่งคุณรังสิมันต์โรมนะคะก็ออกมาพูดถึงประเด็นที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะกระแสข่าวสถานการณ์การเมืองที่ถูกมองว่าก้าวไกลเนี่ยเขาดีดคุณออกแล้วนะเขาบีบคุณออกแล้วนะเมื่อไหร่ที่คุณจะไปเหลือแค่เวลานี้เท่านั้นเอง
ฮะ ครับ อ่า คือ เหลือแค่ใครจะเอ่ยปากเพราะฝั่งหนึ่งก็บอกคุณไปพิจารณาตัวเองสิถ้าเป็นปัญหานัก
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
แต่ก้าวไกลก็บอกถ้าอยากให้ทำอะไรก็พูดมาให้ชัดๆเลยสิ
ก็บอกกันมาตรงๆแล้วคุณจะไล่คุณก็เอ่ยปากเองนะคะเรื่องนี้คุณรังสิมันต์โรมบอกว่าผมคิดว่าสูตรนี้ไม่ได้อยู่ที่สวไม่ได้อยู่ที่พรรคขั้วรัฐบาลเดิมแต่อยู่ที่แปดพรรคร่วมรัฐบาลต้องจับมือด้วยกันสามร้อยสิบสองเสียงยังไงก็ต้องจับมือกันให้แน่นนะคะ
อืม ฮะ
ตัวแปรสำคัญในสถานการณ์การเมืองตอนนี้คือพรรคเพื่อไทยค่ะนะ
เอานั่นไง แม้แม้กระทั่งสว
อ่ะ
ยังไม่ใช่เป้า
ใช่ค่ะ
แม้กระทั่งแปะขั้วรัฐบาลเดิมหนึ่งร้อยแปดสิบแปดยังไม่ใช่เป้าตอนนี้ชี้ไปเลยมันทุกอย่างขึ้นอยู่กับเพื่อไทยเลย
ค่ะ ค่ะ เพื่อไทยคุณคือตัวแปรสำคัญเพราะเพื่อไทยเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลในตอนนี้ซึ่งหากเราทั้งแปดพรรคปัจจุบันนะคะจับมือกันให้แน่นตัวแปรไม่ได้อยู่ที่คนอื่นแต่อยู่ที่เราจะสามารถกำหนดทิศทางเอง
ฮะ
และหากแปดพรรคร่วมจับมือกันยังแน่นอยู่การจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะจะถูกสอยโดยกลไกสภาแน่นอนอันนี้ก็ดำเนินการต่อไม่ได้เพราะขัดต่อเจตนารมณ์ของประชาชนดังนั้นเหตุการณ์ในวันนี้จะไม่ยากฟังให้ดีจะไม่ยากถ้าหากแปดพรรคร่วมจับมือกันอย่างหนักแน่นย้ำคำว่าหนักแน่นจับมือกันแน่นเนี่ยสี่ห้ารอบแล้วนะคะ
อืม
ซึ่งที่เราต้องประกาศให้ชัดคือเราต้องไม่ให้ความหวังกับพรรคการเมืองอื่นที่อยู่นอกเหนือแปดพรรครวมไปถึงสวถ้าฝ่ายตรงข้ามยังมีความหวังว่าสามารถทำให้แปดพรรคร่วมแตกคอกันได้เราก็จะไม่สามารถตั้งรัฐบาลที่เป็นไปตามเจตจำนงของพี่น้องประชาชนนักข่าวถามว่าแล้วมองยังไงคิดยังไงกับกระแสข่าวลือว่าจะให้ภูมิใจไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแล้วเพื่อไทยรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐค่อยไปร่วมรัฐบาลทีหลังแน่นอนสมการนี้ไม่มีก้าวไกลคุณรังสิมันต์โรมว่าภูมิใจไทยไม่ได้อยู่ในกลุ่มพรรคการเมืองที่ได้รับเสียงส่วนใหญ่ในสภาในแง่ความชอบธรรมการที่ภูมิใจไทยจะเข้ามาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลต้องเป็นภาคพิสดารจริงๆ
ฮะ ฮะ
พิสดารจะทำให้เหตุการณ์เช่นนั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในระบบปกติภูมิใจไทยไม่สามารถเข้ามาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้รวมถึงการเข้ามาเป็นหนึ่งในพรรคร่วมยังยากค่ะ
อืมอืม
ขีดเส้นใต้ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมยังไม่หมดเขาบอกอีกว่า อยู่ที่ว่าเราจะคุยการเมืองแบบปกติหรือไม่ ถ้าเราคุยการเมืองอย่างที่ควรจะเป็น ตั้งอยู่บนพื้นฐานความต้องการของประชาชน ภูมิใจไทยยังไงก็เข้ามาไม่ได้เลย แต่ถ้าเราคุยกันในแง่ความเชื่อว่ามันมีกระบวนการบางอย่างที่ไม่ถูกต้องเกิดขึ้น นั่นเป็นสิ่งที่อยู่เหนือสิ่งที่ผมคาดคะเนได้ เพราะไม่ได้เล่นไปตามกลไกปกติ
อืม
ค่ะ
แหมคือคุณรังสิมันต์โรมกำลังจะบอกว่า <coughs> นี่นี่มันภาคพิสดารนะ
ค่ะ
แต่การเมืองไทยตอนนี้ไม่รู้เลยอะไรคือภาคปกติ คือ
ปกติคือแบบไหนดีกว่าอ่า
เออ คือหรือต้องย้อนกลับไปยุคไหนคือปกติเพราะทุกวันนี้ไอ้สิ่งที่ไม่เคยคิดไอ้สิ่งที่ไม่เคยเห็นในการเมือง
ค่ะ ค่ะ
มันแทบจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลยฮะแล้วอะไรนะคุณรังสิมันต์บอกว่านี่จะเป็นภาคพิสดารถ้าภูมิใจไทยจัดตั้งแต่บางคนก็ออกมาพูดแล้วใช่ไหมบอกอะไรนะถ้าถ้าก้าวไกลไม้หนึ่งไม่ได้
อืม ค่ะ
ส่งต่อเพื่อไทยไม้สองถ้าเพื่อไทยไม้สองไม่ได้ก็ส่งต่อไม้สาม
ค่ะ ก็ต้องไม้สาม ภูมิใจไทยเขามีตั้ง เจ็ดสิบเอ็ด เสียง
เนี่ยคือจะถามว่าเคยมีไหมพรรคที่ไม่ใช่พรรคอันดับหนึ่งที่จะตั้งรัฐบาลได้ก็เคยมีนะแต่มันก็นานมากแล้วเนี่ยนะครับแต่ก็อย่างที่คุณรังสิมันต์อาจจะบอกว่ามันพิสดารเพราะมันไม่ค่อยได้เกิดขึ้นหรือเปล่าในประวัติศาสตร์
ค่ะ อืม